สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ยินดีต้อนรับสู่ใบเตยใบตาล Channel
สวัสดีค่ะก่อน หนูชื่ออะไร
เร็ว
สวัสดีค่ะพูดดิ
สวัสดีค่ะหน่อยที่ใบดังค่ะ
ส่วนหนูชื่อใบเตยค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง นี่คืออะไร เซอร์ไพรส์อะไรลูก
สปอยเป๊ะ
Surprise bag เอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้
เวลาน้องซน
เวลาน้อง กวนกวน
ไปข้างนอก
สด
แล้วถ้าน้องซนเราจะทำไม
เรา
เราจะมีกระเป๋า
ก็ใส่ของเอาไว้
เซอร์ไพรส์ใส่ของ วันนี้เราจะมารีวิวของอะไรอ่ะน้องเตย
ให้ทาย มันก็เหมือนกระดาษ แต่ว่ามันคือขนม
ก็
บางคนอาจจะตอบถูก
บอกไปแล้ว
บางคนอาจจะตอบถูกเพราะมันง่ายไงขนมกระดาษ
นี่คือ Monster Memos นี่
ขนมกระดาษไง
ทำยังไงทำยังไงคะ น้องตาเร็ว นี่ surprise bag ของหนู
อันหนึ่ง
เอ้ย มีอะไรด้วย surprise bag Surprise bag นี่อะไรลูก
แม่เช็ดตัดตัวเนี้ย แล้วก็เอาไปชิงโชคได้
จ้ะ surprise bag ของน้องตาลแต่เอ้ยน้องตาลแต่ว่าน้องเตยเป็นคนเล่น
แกะให้หน่อย พี่เตยเป็นคน แม่เป็นคนซื้อให้พี่เตย สีผสมอาหารอย่า
สรุปว่า
กินได้แต่
เป็น surprise bag ของใครกันแน่
ของน้องตาลแต่ของพี่เตยอันนี้ของ
ตาลอุ้ยอะไรอ่ะ
พี่เตยขอเขียนนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เราจะวาดรูป
มันคือกระดาษกินได
อยู่นิ่งๆนะตาลพี่เตย
้ กระดาษกินได้
อยู่นิ่งๆพี่เตยจะวาดรูปตาตี้น้อยนะ
ใช่ไหม กินได้ไหม อร่อยไหม
โอ้ยสนุกอ่ะ
อร่อยเหรออ๋อ
นี่น้องตาล
นี่เตยให้ถ่ายชัดๆสิเวลาวาดลงไป
เป็นยังไง
นี่เป็นปากกา สุกไหนตรงไหนนี่ดิวางตรงนี้นี่
วางลงไป ได้ โอเค ตึ๊ดตึ๊ด
แม่อยากกินดี
เดี๋ยวสิให้พี่เตยวาดรูปด้วยนี่ โอ้โห มีขาด้วย อร่อยไหม
อยู่
กระดาษ ขนมกระดาษ นี่คือเป็นแป้ง บางๆนั่นเอง
นี่คือโพนี่ของพี่เตย พี่เตยเรียนมาจากเพื่อนของพี่เตย
เตยเดี๋ยวให้น้องวาดมั่งสิลูก
เดี๋ยวพี่เตยให้วาด
น้องตาลวาดสีชมพูมะ
ย่าแล้วทำไมหนูต้องวาดสีเขียวหนูก็อยากวาดสีชมพูเหมือนกันนะ
อ่ะยกให้ คุกทุจ้าค่ะทุจ้า
จ้า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ มันหวานปลาแรมปลาแรมอ่ะ นี่กินยัง
ยังไม่ได้กินเลยยังวาดไม่เสร็จเลย
โอ้โห นี่มีม้าโพนี่ด้วยอ่ะโชว์ที่โชว์
แป๊บนึงยังไม่เสร็จ
โชว์หน่อยดิ อยากเห็น
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่น่าเกลียดหรอก
แม่อะต่อไปตาตาลว่าแล้ว
อ่ะตาเร็วมาวาดเร็ว
พี่เตยขอเราเคลียร์
มาน้องตาลวาดตาเอาสีอะไร
อร่อยมากเลย
น้องตาลเอาสีอะไรมันจะจืดๆเนาะ มันเหมือน แม่ว่ามันเหมือนไอ้นั่นอะเหมือนอะไรโรตีสายไหมอะ นี่ว่าวันนี้ว่าวันนี้ลูกว่านี่เออ นี่ฝีมือน้องตาลนี่นี่นี่
กัดหัวแล้ว
นี่นี่นี่ เอามือขวา เอาไข่ egg ที่ไหน surprise egg สิ
เดี๋ยวนะขนาดลองชิมไหม
Surprise egg surprise egg surprise egg อย่ากดแรง
ลองชิมเลย
อ้ำ
อ้ำ เป็นไงอ่ะติดจืดเลยอ่ะ
อ่ะกิน กินได้
อืม
เอาฝาไปไหน
อร่อย
เอาฝาไปไหน
เนื้อร่วงแล้วตาลร่วง แล้วไปฟ้า
โอ้ยมันขาดหมดแล้วนะ
ไปฟ้า
ปิดฝาก่อนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้ง พี่เตยไม่แย่งหรอกอะ แน่กินก่อนเดี๋ยวพี่เตยยังกินอยู่เลยเห็นปะ เอาพอเดี๋ยวเราวาดกันเล่นแล้ววันนี้พอเท่านี้ก่อนไหมสวัสดีค่ะก่อนไหม
กินแล้ว เอาของคุณอร่อยเลย
ไม่หมายถึงว่ารีวิวอ่ะนี่ไงเขาเห็นกันหมดแล้วเนี่ยรู้แล้วมันคืออะไร
โอเคโอเค อร่อย
ให้พ่อนัทชิมแล้วใช่ไหม
ลองซื้อดูสิอร่อยมากเลย
ชิมแล้ว
เท่าไหร่นะ200 300
จำได้ว่าตอนที่ไปซื้อที่นู่นจำได้ไหมตอนที่หนูขอให้แม่ซื้อให้มันแพงมากเลยจำได้ไหม
200หรือ 300
ไม่แน่ใจ
โอเคงั้นวันนี้สวัสดีค่ะก่อนเร็วทุกคนแล้วพบกันใหม่กับอะไรนะกับ Surprise Bag ว่าในถุง
ใบเตยใบตาล แล้วก็ใบเตยใบตาล
เรามีอะไรจะมีอะไรบ้าง
แล้วก็แม่ด้วยนะ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องตาลสวัสดีปากชมพู่อีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
วาดรูปคนก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
เว้ย
โหนี่คนอย่างนี้เหรอ
คนก้างปลา
คนก้างปลาแล้วปลาก้างคนได้ปะ
ปลาก้างคนไหนดูสิ